สบาย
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 ด
ดี
ดี
ี
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จากฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ พี เอฟ ซี ตามเคยเนาะ
แม่นมาพ้อกับพวกเราอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้อง
แม่นแต่มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษเนาะน้องใบหม่อน
แม่นเพราะว่ามีแม่เนาะพอมีน้องใบหม่อนนะพี่น้อง
แม่น
มื้อนี้พวกเราก็สิมาเฮ็ดคลิป react อีกคือเก่านะพี่น้อง คลิปที่พวกเราจะเอามา react ในมื้อนี้ก็แม่นคลิปรถเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง แบบว่าเราก็บ่เคยเห็นจักเทื่อรถรถเกี่ยวข้าวแบบว่า อ่า แบบว่าคักขนาดนั้นพี่น้องก็เลยสิชวนน้องๆมาเบิ่งเนาะ คลิปที่พวกเราจะเอามา react ก็แม่นเป็นคลิปที่เอามาจากช่องของบ่าวสมจีสตูดิโอนะพี่น้องเราก็ได้ทำการขอพี่เพิ่นไปเทียมห้อยแล้วเนาะ ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็สามารถดูได้ที่อ่าใต้โพสต์นะพี่น้องสาวบุพาจะไปลิงก์เอาไว้ เอาเป็นว่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาไปหับชมคลิปกันเล
ไปกันเลย
ย ไปกันเลย
ตัดภาพมา <coughs> ตัดภาพมาก็เห็นแบบว่า
รถกำลังเกี่ยวเขานะพี่น้อง
แม่น
อืมเอ้าคือเป็นจั่งซั้นวะเนาะ
เกิดมาฮะก็เคยเห็นนะพี่น้อง น้องพลน้องวาดน้องหม่อนเคยเห็นมานี่
บ
บ่ หาก็เคยเห็น
่
โอ้โหคักเลยนะพี่น้อง
แม่น อันนั้นแม่นเพื่องบ่ไหลออกมาหะ
โอ้ แม่น่ะสิเป็นเพื่องเนาะ
บัดเม็ดข้าวอยู่ไสเนาะ
มันขาวเรื่องเถื่อก็
เม็ดข้าวน่ะสิอยู่ในนี้เนาะเนาะ
อืมแม่นแม่นแบบแม่
อือ
อยู่ในทางเทิงนี่
อ๋อ
ทางใหญ่เติบเนาะ
คักอะไรนะพี่น้องแบบ
รู้ค่ะฟิลิเนาะ
แม่นทั้งทั้งเกี่ยวแล้วก็ปั่นเลยเนาะ
<chuckles> แม่น
ทั้งเกี่ยวทั้งปั่นพร้อมกันเลย
เกิดมาก็หาก็สิเคยเห็นเนาะ พี เอฟ ซี
แม่น
แม่
ปกติก็เห็นก็มีแต่รถแล้วก็เอาข้าวหยัดข้าวแล้วก็ไปปั่นมาเลยเนาะบ่มีเกี่ยวทั้งปั่นเกี่ยวเองแต่ว่าปั่นให้เขาปั่นให้เนาะเคยเห็นแต่แบบนี้แต่ว่าอันนี้คักแฮงอีหลีเนาะแบบว่า
แม่น
แบบว่าปั่นเกี่ยวอย่างนี้เลยเนาะคักขนาด
แม่น
ปั่นเอ่อเกี่ยวปั่นในรวดเดียวแล้วพี่น้อง
แม่น
แม่น
เกิดมาก็หาก็สิเคยเห็นเนาะเนาะผลก็
อยู่บ้านพวกน้องก็บ่มีเนาะรถแบบนี้เนาะ
แม่น
แม่อ่าบ้านเฮามี บ้านเฮามีแต่อันนั้นเนาะอ่าแบบว่าอันเครื่องเครื่องจักรตัดนะพี่น้อง
แม่น
แบบคล้ายๆจักรตัดหญ้าเนาะเพิ่นเอามาดัดเห็นแบบว่าเป็นจักรอันตัด
แม่น แม่น แม่น
อ้ายเพิ่นเฮ็ดหยังนะคะ
ข้าวนะพี่น้อง
โอ๊ยปลา
โอ๊ย ปลา
ปลาบ่
แม่น
แม่นได้
ปลาขอนน้ำในไหนาเนาะ
คือตา คือตาดีแท้
<laughs> ที่นี่เห็นเด่นขึ้น
โอ๊ยปลาอีหลีเนาะ
อาปลาโอ๊ย
ปลา โอ๊ย
ปลาหยังพี่น้อง
<laughs> ปลาอิหยังนะคะคือว่าเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นะ
ถ้าอ้ายจับขึ้นมาก่อนเนาะ รุ่นๆ
เอ
โอ
โอ๊ย
อกระปู
้กระปู
ขอบคุณเนาะ พี เอฟซี
กระปูนานะพี่น้อง
แม่น
แม่น
ตอนนี้รถปั่นเขาเขาไปไกลนะพี่น้อง
แม่น
เนาะ
แม่น
รถปั่นเขาวะรถเกี่ยวเขาพี่น้องพี่
เออแม่น
โอ้โหเสียหมดแล้วเสียหมดแล้ว
ข้าวคือเขียวนะพี่น้องเนาะ
สงสัยสุกบ่ทันกันเนาะ
แม่น
แม่ยังข้าวแบบยังบ่สุกคักหรือว่าข้าวมันแบบว่าค้างน้ำบ่จักเนาะข้าวค้างน้ำ
แม่น
แม่น
เลยแบบใบมันสิบ่เหลืองนะพี่น้อง
ย่านแม่นเขาห้องน้ำเพราะว่ากี้นี้เห็นแบบขี้ต้มอยู่เนาะอาตอนอ้ายไปหา
เนาะ แม่แม่แม่
แม่น
ปลากะแม่น
เนาะ ข้าวแบบว่า
เสียเยอะเลย
แบบว่า
หน้าก็แตก
เสียน้อยนี่นี่รอ ร้อยกว่าเมตร
ยุง
ยุงหลายอีหลีเนาะ พี เอฟ ซี
มันมันเข้าคนละพันใช่ไหม พัน
<laughs> อยู่
ทางแบบว่าทางอะนะคะก็เห็นแบบเป็นเฮือนคนเนาะ
ว่านกับว่าน
แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
เป็นเฮือนเป็นกำแพงบ่
เป็นเรือนเลยเนาะ
มีมีเฮือนคนนำอ้าไปได้คือคักเนาะพี่ เอฟ ซี เนาะ
น่าสิแบบเป็นนาใกล้บ้านเนาะ
แม่น
แม่น
ไกลกันมากเลย
คักเลยพี่น้อง
ใช่ เหมือนเข้าคนละสายพันธุ์เลย
ได้มันก็น้อยมันก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะ
แม่
แม่น
น้องใบหม่อนก็มาเข้าคลิปนำครั้งแรกนะพี่น้อง ก็รู้สึกตื่นเต้นนะพุ่นน่ะเนาะ
แม่น
จะรอให้มัน
ยุงก็หลายๆเนาะ พี เอฟ ซี
คงแก่ก็ไม่ได้อีก
แม่นตอนนี้ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะพี่น้อง
แม่น
แม่น
อ้าวรถปลาขาวไปซะเลย
แต่เก่าแต่เก่าเฮามานั่งนี่บ่มียุงเนาะ
แม่เนาะ
แม่นแต่มื้อนี้มี
มื้อนี้ผิดปกติพี่น้อง
ข้าวหอดเลยมี
เนาะ
มียุง
ยุง
สงสัยแบบยุงแบบเฮามานั่งหลายเทื่อยุงได้กลิ่นบ่จักเนาะยุงได้กลิ่นใช่บ่บ่จักแต่เก่า
รถปั่นข้าวหายไปไสแล้วเนาะบัดนี้บ่แม่นปั่นข้าวเกี่ยวข้าวเนาะน้องใหม่ก็เว้าผิด
เข้า มันแก่มันมันจะเข้ามันไหมหรือว่ามันเป็นอย่างนี้
ทั้งปั่นทั้งเกี่ยว
แม่น
เอาแล้วมันแก่
มื้อหน้าจักว่าเฮาสิย้ายย้ายอัน
เข้ากันหมดเลย
โอ้ยเอ้ย
ใช่
บิวบ่จักเนาะ
ย้ายถิ่นก่อนเนาะ
ย้ายแม่นย้ายถิ่นเด้อบ่ยุงเริ่มแบบ
โอ้แขนแดงเบิด
อันนี้มันไม่ดีแล้ว
เนี่ยเดี๋ยว
จับอะ
เสีย
จับได้แล้ว
จับอะไร
แม่น
เสียเยอะ
เขามานั่งหลายโพด
น่าจะเป็นอาหารอร่อยอยู่บ้าง
เดี๋ยวคลิปนี้มันพอกระเทินเลยเนาะถ้าเฮาสิย้ายมันก็บ่อันนั้น
เขาคือของโปรดของยุงวะ
แม่นก็เลย
มันบ่ทันแล้ว
ก็เลยปล่อยให้ยุงกิน
สงสัยเขาคือของโปรดของยุงพุ่นนะ
จะเฮาก็ไล่เอาเนาะไล่เอา
แม่น
เพื่อปั่นแล้วสิบ่ค่ำบ่เนาะ
เกี่ยว
แต่ว่าก็ว่าผิดเนาะ
ก็ ก็ให้หน้าเพิ่นก็ตั้งกว้างอันนี้เนาะพี่น้อง
แม่น
แม่
สงสัยตอนดำนี่ดำหรือว่าหยอดนะเนาะ
นี่นะสิ
ด่าสิหยอดเอาเพราะว่ามันกว้าง
บางเทื่อก็น่าสิใช้รถรถรถดำนะพี่น้อง
หนาใส่รถดำ
แม่น
รถดำ
เบิ่งเบิ่งนี่นี่คือว่าจิจิกันได้เป็นกกเป็นกกหนาใส่รถมาแหละผัวเป็นกกเป็นกกยาวางแล้วก็เป็นกกเป็นกกอันซองกกยาวางเนาะซองกกยาวาง
แม่นเนาะ
แม่นถ้าคนเราดำมาบัดนี้คงสิบ่ไหวเนาะ
เกี่ยวเต็มมันนี่
แม่นป๊าดไหบางใหญ่หนึ่ง
มันกว้างโพด
แล้วผู้พาก็ได้ยินว่าทางฝั่งไทยเพิ่นมักเอารถดำเนาะ
แม่น แม่น
หากแต่ว่าตัวนี้หาให้อันบ่อนให้หน้าทงเนี่ยจักสิรถหรือว่าคน จักสิรถบางเทื่อก็คนก็มีเขาว่าได้บางเทื่อก็คนดำ
ไม่เหลือคนไร้เนี่ยเนาะเขาจ้างมา
เคยอันได้ยินแต่อัน
สายพันธุ์เดียวแต่ว่า
น้าสาวข้างบ้านนะพี่น้องเพิ่นเว้าว่าแบบว่า
โอ้มัน
ยามดำนาแหละอันมีอันพี่น้องทางฝั่งไทยหั้นนะอ่ารับจ้างแบบคนดำนานะพี่น้องว่า
เป็นอย่างเนาะ เป็น เออมันแก่ อ่อน
อันดำนาอันบ่หลายดอกว่า สองสาม ไร่ว่ะ
เข้าก็มา
บัดน้าสาวเพิ่นไปเบิ่งป๊อพี่น้อง
เป็นไม่ใช่
สองสาม ไร่ยวกไร่แนมสุดลูกหูลูกตาเลยเนาะแบบว่าโอ้โห
ถ้าแบบนั้นกะ
ดำผ่ามือก็บ่แล้วพี่น้อง เพิ่นมาเล่าสู่ฟังสาวผู้พาก็หัวเลยพี่น้อง ตลกเลย
ให้หยอดเอาตัว
แบบหน้าบ้านเฮานะให้บ่ใหญ่เนาะ
แม่นไหตัด
ไห่น้อยๆหนึ่งกลางๆเนาะไห่ใหญ่หลายกับแบบยาวเนาะไห่ยาวค่ะไห่ใหญ่
แม่น แม่น
ว้ามีอัน
ถ้า ถ้า พี เอฟ ซี แบบ
โอ้ยฮู้หยังวะ
ฮู้หยังนี่
คือคือหูกระปู
กระปูบ่เอ้า
นั่นแม่น
เอ้า
อิหยังวะ
หยัง
ฮู้หยังน้อ
เออพี่น่าสิพี่เพิ่นเอาอันเอาเอาเอาเฟืองอัดหูกบแบบจักแม่นบ่
อู้ย้านแม่
แม่นๆเนาะ แม่นจ้ะ
โอ้เด้ๆเขาเกี่ยวตามนำดิ
รถก็ยังบ่มาอยู่เนาะ
กายแล้วบ่จักรถกะ
มันแล้วมันมันรั่ว
แม่นรถเท่ากับหายแล้วพี่น้อง
โอ้ฮู้หยังวะ
ฮะ
หูกระปูหูกบหูเขียด
แม่นฮู้
ไม่ทันแล้ว
ประมาณนี้
แม่นบ่
น้องหวายก็เคยเทื่อหนึ่งเนาะเกี่ยวข้าวอยู่ซื่อๆก็เห็นฮูเนาะ
ทันแล้ว มากับดักมาใช้
อืม
แล้วพอเลี้ยวก้มเบิ่งแล้วเป็นกบตัวบักใหญ่หนึ่งแม่น
แม่นใช่บ่ อืมน้องว่าที่ได้บัดนี้
ให้น้ำไผ่มาขุบเอาเนาะน้องหวายก็ตื่นคือกัน
แม่นเนาะ
แม่น
เป็นฮู้หยังวะเนาะ
หูก็ใหญ่เติบเลยเนาะ อาจจะเป็นหูอันกบหูกระปู
ฮู้ บ่ฮู้กบก็ฮู้ ฮู้งูแท้วะ
มึงเชื่อกบกับแบบยามนี่มึงเชื่อแบบ ก็ซ่อนกันเนาะว่ามันแม่นบ่ยามนี่บ่ยามแลงบ่
เข้านะ
ส่วนหลายจะเป็นยามแลงนะพี่น้องแต่เก่าชาวภูพาน
มาก เงินเงิน
ตอนนี้ยังบ่ได้ป่วยเนาะ
ถ้ามันได้เต็มไม้เต็มมือโอ้ย
ชาวภูพาก็แบบยามแลงก็พาเราขุดกบอะนะ
เจ็บหลาย
ก็ กบมึงเถื่อก็ซ่อนกันนะพี่น้องเวลาได้แล้วก็แบบดีใจแล้วสอนกัน
เต้นมา
แม่น จะร้ายกับไปขุดกบก็บ่ได้กบนะพี่น้องได้แต่กระปู
ได้แต่กระปูกับจี้หล่อ
ได้แต่กระปู แม่น
ที่รอในยามหนาวมักสอนกันเนาะสองโต
ยามหนาวใช่บ่
มันพื้นเนาะ
ยามยามอัน
ฤดูฝน
ยำพลนะ
ฤดูฝนจื้อพิษแล้วบ่จัก
ยามยาม
ยามยามเกี่ยวข้าว
แม่ยามเกี่ยว
แต่
แม่น
ข้าว
ว่าช่วงนี้นะมันพิษแล้วมัน
เป็น
มันวิทย์แล้วบ่มี
มิดแล้วเนาะพี่น้องแม่น
ไม่ได้หอมเลย
ยามเกี่ยวข้าวมันมักสอนกัน
เด็กคนเกี่ยว
ส่วนหลายหาเวลาลงนาจิหล่อ
แล้วก็ ที่รอก็มีสี่
ที่ว่าที่เสียหาย
หลายเนาะ
แม่นเพราะว่าตอนนั้นแบบมันหากับแบบว่าที่หล่อมันหากับแบบเบาะอันนี้
แบบ เออเสีย เข้า
แม่น
แบบมันไข่แม่นแหละยามหน้าแล้วมันก็เบาะนะพี่น้อง
เข้า
ยามเกี่ยวข้าวแล้วก็ไข่มันก็เอามาขุดมากินกับมันเนาะ
แม่น
พี เอฟ
แม่น
ผู้ใดคนไปขายก็สิได้เงินหลาย
ซี
แม่น
แต่ก็ตอนอันลกกะก็เนาะตะกะแตนก็หลายลกน้ำขุบตะกะแตนตะกะแตนน้ำเนาะอยู่ป่าเขาก็
แม่น
สไลด์
อัน
แม่น
หลังจากครบถึงมานะ
มัดกระปุกใส่แอวเนาะ
แม่นเนาะ
เห็นจีรอแล้วก็รีบใส่อันกระปุก
ได้รถไปขายนะ
ตะกแตน
แม่นบ่
เออเหมือนแมงมัน
แม่น
เนาะแมงมันตะกแตน
ได้ได้หลดมาเลยห้ากะสีเห็นป้าแต่โดนเลยเนาะ
หาก็นำรถทัน
พีเอฟซี อืม
เพราะมันเข้าตัวกลางบ่เนี่ย
อืม
ฮะ
ทางทางกลางเลยบ่จักนี่
ไหนาก็กว้างกว้าง
คักอันนี้เนาะแบบมันเป็นอันนี้เป็นหอยดิ
แม่น
ยามหนาสิแบบนอนหลินเนาะ
ถ้าน้องว่ายกับน้องน้ำฝนก็ไปอยู่เดี๋ยวคงสิหมุนเบิด
ค่ะ ไปกะ หลินเลย
แม่นมักหลินกองเพื่อง
เพิ่นแล้วนาตรงนี้
ลิ้นแล้วล่ะคันคาย
ตีลังกา
คันคายแล้วบัดนี้
การเกี่ยวข้าวนาใหญ่ปานนี้
รถไฟกา
ว้าคักอันนี้เนาะพี่น้องรถเป็นเขาเนาะ
แม่น
แบบว่าคล้ายๆกับคล้ายๆกับรถรถดุดเลยเนาะพี่น้องรถดุด
รถอีตัง มาทางหลุมแล้วคือรถอีตังแต่มันเป็นสีออกมาไม่ได้
แม่นแม่นเนาะ
คือรถอีตัง
แม่น
คือรถตังซาเนาะ
แม่น
แม่น
แล้วก็อยากคือรถดุดเพราะเพราะว่าแบบว่าบ่อนที่เขาปั่นข้าวนะแต่ปกติแบบมันสิเป็นอันอันอันดุด
แม่น โต
อ๋อ
เนาะ
โตปั่นคือเป็นถ่อบ่ถ่อบ่นะ
คล้าย ฮะ
ท่อย้านเป็นท่อ
คือแบบ
อ้าวถ่อคือปั่นขาดด้วยจ้ะ
ฮะ
แบบข้างในมันเป็นเหล็กหรือว่าลวดที่สังเลยคือมีดเลย
โอ้ย้านมีคมๆหั้นน่ะ
น่าสิแม่นอันนั้นเนาะ
คือว่าเห็นเป็นท่อเนาะ
มารอบนี้ถือว่าเต็มแล้วพี่น้องเข้า
แม่นอีหลีเนาะแถวนี้ติดบ้านคนรถใหญ่เที่ยว
โอ้เด้ๆคน
แม่นโอ
รถใหญ่ก็
้
นำเด้
เที่ยว
คนอยู่ทางเทิงนำเลย
ดอนที่อันเก็บข้าว
อ๋อ <laughs> คนมีคนขับบ่น่ะแม่น
โอ้
เรียกเขามัน
บ่
ถือว่าอยู่ในข้างหลัง
ผุออกมาแม่นบ่คะ
อ๋อแม่นแหละแม่นแหละเด้แม่นเออ
แม่นบ่อ๋อ เข้าสวนแล้วพี่น้อง
หาก็เห็น
เต็มเลย
เข้าเต็มแล้ว
เนาะ
สองห้า
แม่น
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
เต็มแล้วเบิ่ง
โอ
แบบ
้
จากที่สมควร
โอ้โหเกี่ยว
แต่แบบ
ไกลกะ
อลังการเนาะ
เกี่ยวแบบบ่ต้องใช้
เกี่ยวปั่นจบในอัน
แม่นในแบบ
จะ
บาทเดียวเลยเนาะพี่น้องโอ้
แบบเดียวเลย
แม่น
ที่ใส่
โห
สบายแฮงเลยเนาะ
รถหกล้อแล้วก็รอชม
แม่น
อ๋อมีแต่ถามไปชี้อย่างเดียว
กันต่อไปพี่น้อง ว่าเพิ่นสิ
อืม
แม่นเนาะ
เท
แม่นสบายแฮงเนาะแบบนี้
สิเทออก
แม่น
แต่ว่าสิเปลืองน้ำมัน
เบิดแล้วบ่แล้วก็ กลับมาเกี่ยวใหม่อีกพี่น้องอันนี้หาได้ประมาณครึ่ง
ต้องต้องสิเอาลงไปถอกอันหายใส่กระเป๋าเลยให้เบิ่งนี่
ครึ่งไร่
แม่นแม่น
มันเต็ม
ก็ได้เข้าสองตัน
ลงสิเอ้าลงสิใส่ละทางบ่
สงสัยแล้วแหล้วเนาะถอยหลังอีก
กว่า
คักเลยถอยหน้าถอยหลังก็ได้คักเลยนะพี่น้อง
ชิ
แม่น
อ๋อตีนก็จะคือตีนรถอัน
วๆเลย
อู้ยะ
รถ
ตี
รถ
รถดุด
รถถอกรถ
ดุด
รถรถดุด
ดุดรถรถจกรถจกรถจกรถ
รถดุดเนาะแม่นแม่นฮะ
เอารถจก
จก
เปิด
รถจก
เออ
โจ๊ก
ขออภัยพี่น้องว่าผิดเนาะ
บ่ผิด
เพราะว่าอันเห็นตีรถเลยก็คู่มือนะเพราะว่าแถวเฮือนน้องน้ำฝนก็อันมีรถดูดรถถอกเนาะ
แม่น
ยุ่งบ่หลายๆเนาะ พี เอฟ ซี
อืมคักเลย
โอ้ดูดน้ำเพืองอีกบัดนี้
โอ้ยย้านดูดเอาอีกบ่จักนี่
ฮะ
โอ้ได้เห็นเหล็กมันเป็นเหล็กหั้นเด้ๆเฉพาะแล้วเขาจึงขาว เพราะตีนมันก็เกี่ยวเอาไปเลย
เนาะ <laughs> ว่ารถคักเลยเนาะ
แล้วพี่น้อง
อ้าเขามีความสร้างสรรค์ความคิดเนาะ
เนาะแม่น
แบบต้อง
ผู้สร้างนี่เก่งขนาดนั้นพี่น้อง
เยี่ยมมากอะเนาะ
รถจอดเรียบๆในขนาด
พีเอฟซีรถปัญหาน้องน้ำฝน
แม่น
ได้เวลาเทเข้า
เกิดมาก็หากะที่เคยเห็นเนาะ
แม่น
แม่น
อันเข้ากับเต็มถัง
แต่ว่าเป็นบุญตาแฮงอหลี
สงสัยมันเป็นถ่อแบบ
สิบล้อก็มาเทียบพอดีเลย
เอาเข่าถอกใส่
อะไร ได้แม่นบ่สิเอาข่าวถอกซะแล้ว
เทเลย
แม่น
อ๋อคือ
แม่น
สงสัยแบบ
คักแต่พี่น้องคือแบบเดขึ้นไปเนาะ
ป้า ป้าดูด
เอ้า
มัด
ดูดไปเลยบัดนะคะ
กับ
แล้วก็สงสัย
ปิ้น
แบบแบบเดแล้วก็แบบ
เข่าผลออก
สายพาน
แม่นแม่นเนาะโอ้
เด็ก
โอ้
พี่น้องคักอีหลี
ป้า
โอ้
แต่งขึ้นมา
สุดยอดเนาะ พีเอฟซี
สุดยอดเลย
แม่สมมติคักเคยเห็น
ใส่
แม่น
แบบนี้เนาะ
แม่นรู้แห้งอีหลี
ป้า
มันเป็นรถคนรวยบ่จักนี่
เป็นบุญตาที่จะได้เห็นเนาะ พี เอฟ ซี
สลับซับซ้อนอยู่
จะซื้อจักสิเท่าใดเนาะ
โอ้แพงหนาสิแพงแหละ
บ้านเรามีรถแบบนี้ก็คือสิดี
จุมาเห็นเลยอยากได้เลยเนาะ
แม่ เห็นแบบเนาะเวลาเกี่ยวข้าวก็สบาย
แต่ว่าเกี่ยวเข่านานจุมเฮาจะได้อยู่นาจุมเฮาใหม่หน่อยนะ
แม่นยามบ่ได้ดอก
ย้านแบบฮวบเอาบาดเดียว
เนาะ เฉพาะให้ใหญ่บ่จักรถแบบนี้
ว่ารถนะมันสิลงยากนะหรือ
แม่น
แม่น
ว่าแนวใดเนาะพี่น้องหรือว่าได้คือกัน
จักว่าลงแต่รถบ่น่ะก็เต็มไหนาแล้วบ่จัก
โอ้หน้าสิน่าหลายไปจักคือว่าเอารถอันรถรถพ่วงมาใส่เลยบ่
เนาะ
หึ
รถพ่วงบ่เอาเอามาใส่นะ
รถพ่วงบ่ โอ
น่าสิเป็นรถพ่วงบ่
้ พี่น้องพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นบ่ได้เอาข้าวใส่กระสอบเนาะพี่น้อง
สงสัยสิเอาไปตากบ่จัก
ว่าทางฝั่งลาวเฮามักใส่กระสอบเนาะ
แม่น
แม่น
เอาใส่แบบว่า
เออหรือว่าตากใส่กระสอบบ่พี่น้อง
เอาไปตากแล้วก็ใส่กระสอบยาแม่นแบบนี้แหละเนาะ
แม่น แต่น้องวาดเห็นตามข่าวเห็นเอาไปตากก็เอามาใส่กระสอบแล้วเนาะ
อ๋อ
มากเข้าที่ได้อันได้รถ
โอ้จะบุพาขากอันถอส่งไปนี่นะเนาะ
ก็
แม่น
แบบจะขึ้นแบบส่งน้ำเลยเนาะเวลา
แม่
แม่น
แบบเปล่งน้ำ
เห็นถอมันคือตอนยามพ้นเนาะเตะโต่งโต่งอันทำพ้นใส่กระพุยแม่น
แม่นเอาสังกะสีเนาะแบบคล้ายๆแบบนี้เลย
แต่ก็เอาเห็นฝนตก
อันนี้คักเลยนะมันปั่นปั่นปั่น
อ๋อ
มีหน่วยจักร
เขาขึ้น ดันเนาะแหงดัน
ปะเออครูเฮ็ดนี่คือสิแบบคนอัจฉริยะแรงเลยเนาะ
แม่นเนาะ
โอ้ความคิด
หน้าเสร็จ
อืม
สร้างสรรค์แรง
แม่นสุดยอดเลยพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังอ่า
เบิ่งนี่รถจักประมาณเท่าใดเนาะน่าสิแพง
แห้งเลย
ยังเพื่องมาแล้วแต่เพิ่นเกี่ยวนะ
แรง
น่าสิเพือ
ย้านแม่น
แม่นแม่น
งแบบ
เพือง
ก็เป็นเพื่อง
เพืองมุ่นๆนะเนาะ
แม่นเพื่องขี่เพื่องเนาะ
แม่น
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังอ่าขนส่งเขาไปรถเพิ่นบะ ยังบ่เบิดเลยเนาะบ่เขา
ก็หลายแฮงอีหลีเนาะ
โอ้ขาวเต็มมาเลยอะนะโตอันตโตอันขวดเพียง
จนสิล้นเนาะ
แม่
ป๊าโอ๊ยย้านปั่นตีนเข้าไปเด้
อืมเนาะเป็นตาย้านเนาะ
ขาดเลยบ่จักหาท่าฟ้อนเข้าไปนะ
ขาดเลยแล้วแฮง
ตาย้าน
บ่เป็นหยังพี่เพิ่นมีความชำนาญแล้ว
เป็นตายานพี่น้องสายพานเวอร์
แม่
แม่น
หลาย ถ้าไฟบ่เคยขึ้นบ่กล้าขึ้นเลย
ว้าแบบว่าอย่าคือแบบว่า
แต่ละเส้นแต่ละอย่างสายพานทั้งนั้น
อิหยัง ในหนังเลยเนาะ
แม่
คือแบบในหนังเราเห็นหั้นนะแบบเป็นโครงแบบเนี้ยเนาะเป็นโครงเหล็ก
แม่น
เห็นก็ยังเจ็บหัวต่างละ
แบบแบบ
นางสไปเดอร์แมน
แม่นบ่
ตอนเป็นผู้ผลิต
แบบแปลงร่าง
แม่นเนาะอย่าคล้ายๆแบบว่าแบบว่าเอ่อรถแบบบ่มีเสือเนาะอันนี้เนาะอย่าคือแบบบ่มีเสือหั้นนะแบบเราเห็นเบิดทุกส่วนประกอบของรถนะพี่เนาะ
แม่
อื้อฮือ
หมด
อ๋อ ให้นานเราให้เดียวบนรถเลย
บ่เต็ม
อ๋อ
อ๋อ
อือ
ต้องเอาอีก
หลายเติบเลยนะเบิ่งนะพู
เกือบเต็มเนาะ
อ๋อ
เกือบเกือบ
หลายหั้นแหละ
อีกจากล้อนึง
ครึ่งรถเกือบครึ่งหนึ่งของรถพ่วงแล้ว พี เอฟ ซี
แม่น
สิบ
จักสำใดป้า
สิบตันเลยพี่น้อง
คนไทยเขาเอิ้นรถหยังก็รถพ่วงคนลาวเอิ้น
รถนี้ใส่ได้สิบตัน
อันนี้รถพ่วงบ่บ่แม่นรถ
รถพ่วง
แต่สำหรับวัน
ถอกบ่
บ่แม่นฮะ
ถังนี้ใส่ได้
ก็เบิดแล้วเนาะข้าวก็
ห้าขึ้นไป
เบิดแล้ว
จักจักรถยัง เบิดแล้ว
ไปอีกรอบนี้ยังน่าจะเซ็ตไปอีกรอบ
หมดแล้ว
ไปใส่ต่อได้เนาะบัดนี้
อืม
น่าจะแล้วหรอ
ไปปั่นอีกบ่
มีแต่สิขึ้นบ่จักบัดนี้เด้ขึ้นแล้ว
อืมคือสิคักนะพี่ผู้นั่งขับหั้นนะ
แม่น
ถือว่าเป็นบุญตาพี่น้องเอ้ยสมจิตมาเห็นก็กำไรชีวิต รถเกี่ยวข้าวสัมผัสใกล้ๆเบิ่งไกลๆเห็นไกลๆแบบนี้
โอ้มีกลจักรเห็นบ่วะ
เมื่อก่อนสมจิตก็เห็นปีก่อนนั้นเห็นแต่อยู่ในระยะไกลบ่ได้เข้ามาสัมผัส คือแบบนี้เนาะ
ก็ได้จบลงไปแล้วเนาะ
อัน
พี เอฟ ซี ก็พวกเราก็รู้สึกแบบ
ป้าแม่
ตื่นเต้นแล้วก็แบบแปลก
แม่น
เกิดมาค่ะเคยเห็นเนาะพีเอฟ
หูแปลกตาหลายเนาะพี่น้อง
บ่เคยเห็น
ซี
แม่น
เลย
ค่ะก็ซื้อเคยเห็น
เป็นรถที่แบบว่า
แบบ
แบบ
คัก
คักแฮงเนาะ
แบบอัจฉริยะแรง
พิเศษแห้งอะไรหลุดนี่เนาะ
แม่น
แม่น
คักแห้งอะไรสุดยอดเลยเนาะน้ำฝนอยู่โป่ยสองโป่เลยเนาะ
แม่น แบบเราเห็นเราก็อยากได้มาปั่น
แม่น
มาเกี่ยวข้าวเลยเนาะ
แม่
แม่น
เพราะว่า
แม่น
เราก็จะบ่ต้องปวดหลังปวดแอวเลยเนาะพี่น้อง
มีแต่ปั่นไปอย่างเดียว
ขายของสิสบายเนาะ
แม่น
แม่น
เลย
ปั่นแล้วก็ทั้งแบบว่าแบบเกี่ยวแล้วก็ทั้งปั่นไปพร้อมเลยนะพี่น้องแบบสะดวกสบายหลาย
แม่นมีแต่ถาไปซีอย่างเดียวเลย
แม่นเนาะ
สบายคักเนาะคักคัก
แม่นมานี่ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องก็ต่อไปก็ให้น้องน้ำฝนจบคลิปเลยเนาะ
โดยมาฮอนนี่น้องวาดน้องน้ำฝนน้องใบหม่อนซาบุภาก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้น้องน้ำฝนก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำฝนน้องวาดซาบุภาคลิปต่อๆไป มาฮอนนี่ก็สิขอกล่าวคำว่า
สบายด
สบายดี
สบายดี
ี
บ๊ายบาย
บาย